ชาวบ้านเทศบาลตำบลฉมันอำเภอมะขามรวมตัวกันชุมนุมประท้วงคัดค้านการก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมยางกว่า 180 ไร่ในพื้นที่หวั่นก่อมลพิษน้ำเสียสร้างความเดือดร้อนแก่ชาวบ้านค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ที่เทศบาลตำบลฉมันอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีมีกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่กว่า100 คนรวมตัวประท้วงคัดค้านการก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมยางที่มีแผนการก่อสร้างในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลปัทวีเชื่อมต่อตำบลฉมันอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีพร้อมตั้งลำโพงเครื่องขยายเสียงปราศัยคัดค้านการก่อสร้างและชูป้ายประท้วงการก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมยาง สำหรับที่ตั้งของโรงงานดังกล่าวถือเป็นต้นน้ำของแม่น้ำจันทบุรีที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอมะขามจะใช้ในการเกษตรกรรมการอุปโภคบริโภคของชาวบ้านจึงได้ร่วมกันประท้วงเพื่อให้ยุติการก่อสร้างโรงงานที่อาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีถือเป็นหนึ่งในอำเภอที่มีการผลิตผลผลิตทางการเกษตรในอัตราสูงทั้งเงาะทุเรียนมังคุดสละและลองกองซึ่งต้องใช้น้ำสะอาดในปริมาณสูงทุกปีชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรในตำบลฉมันจึงได้รวมตัวประท้วงเนื่องจากน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมยางจะสร้างมลภาวะทางน้ำกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตรรวมทั้งตลอดการวางแผนการก่อสร้างโรงงานผู้แทนโรงงานไม่ได้สร้างความชัดเจนแก่ประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในพื้นที่อำเภอเมืองจันทบุรีที่ต้องใช้น้ำประปาที่สูบจากแม่น้ำจันทบุรีก็กระทบต่อความสะอาดของน้ำประปาเช่นเดียวกัน ซึ่งขณะเดียวกันภายในห้องประชุมเทศบาลตำบลฉมันมีหัวหน้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและข้าราชการร่วมการประชุมเพื่อหารือถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหลังจากเทศบาลตำบลปัทวีได้ผ่านการทำประชาพิจารณ์การก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมจากชาวบ้านไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ
แล้วทราบว่าตรงแม่น้ำจันทบุรีเนี่ยมีการสูบน้ำประปาตรงนั้นเขาเรียกว่า สะพานบ้านลาวใช่ไหมฮะ สะพานบ้านลาวตรงนั้นคือเอาน้ำไปทำประปาให้คนในเมืองจันทร์ใช้ ถ้าถามว่าถ้าเกิดมันมีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย ผลกระทบอันดับแรกอ่ะ ผมคิดว่าต้นน้ำเนี่ย อาจจะใช้เวลาสัก 3-4 ปีก็ได้ แต่ถามว่าอนาคต10 ปี 20 ปีใครจะไปทราบ นะครับผมยกตัวอย่างระยองฮะระยองเป็นโครงการระดับชาติ นะครับ เมื่อก่อนคนระยองดีใจแต่เดี๋ยวนี้คนระยองเสียใจ แม้แต่เด็กนักเรียนที่เกิดหลังจากมีอุตสาหกรรมที่ระยองก็ได้รับผลกระทบจากโรงงานเหล่านี้ นะครับ นี่ผมในฐานะที่ว่าเป็นชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ผมก็อยากจะแสดงความคิดเห็นตรงนี้ผ่านสื่อ นะครับว่า ผู้นำเขาอาจจะเห็นว่า ได้รับประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมในฐานะชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ ผมก็จะ คัดค้านนะครับไม่ให้มีการ
แล้วก็มีการทำสภาพิจารณ์ไหมครับเนี่ย
ยังเลยครับนี่คือครั้งแรก ที่มา เขาอาจจะมาขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2ผมไม่ทราบว่าขั้นตอนที่2คืออะไร แต่ที่ฟังหลังจากที่กำลังฟังเขาอยู่เนี่ย เขาบอกว่ามีการบำบัดน้ำอย่างดีอะไรดีแต่แบบแปลนของโรงงานหรือว่าบ่อบำบัดของโรงงานนั้นไม่เคยให้ชาวบ้านมาได้รับรู้รับทราบได้เลย นะครับ
ครับในฐานะที่ประชาชนมาร่วมฟังครั้งนี้นะฮะ
ครับ
มีความรู้สึกไงบ้างที่ผู้ประชุมเขาประชุมในห้องแอร์แล้วเรามานั่งกลางเต็นท์ตากแดดกันครับ
อ๋อ วัตถุประสงค์ครั้งแรกเลยที่ไม่เห็นอย่างนี้ผมก็ตกใจเอ๊ะ คุณต้องการมาทำ ประโยชน์ในพื้นที่ของชาวบ้านทำไมคุณไม่กล้าไปเผชิญหน้ากับชาวบ้าน นะฮะทั้งที่ตัวแทนของชาวบ้านเข้าไปขอให้คุณออกมาประชุมข้างนอกเพื่อที่ชาวบ้านจะได้เห็นตัวเห็นตน แล้วเห็นความคิดเห็นสีหน้าท่าทางเห็นแววตาว่าเขาจริงใจกับเราไหมเอาของดีมาให้เราหรือว่าเอาของเก๊มาให้เรา นะครับ เขาก็ไม่ให้เข้า และยังทราบอีกว่านักข่าวก็ไม่ให้เข้าไปทำข่าว นะครับ จนผมเนี่ยก็ ชาวบ้านอีกหลายท่านต้องพานักข่าวเข้าไป ถึงจะให้ทำข่าว ผมก็ไม่ทราบว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับ